คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ lean ตลอดทั้งปีเนี่ยเขาไม่ได้ cardio เยอะ และเขาไม่ได้คุมอาหารอย่างบ้าคลั่งครับ แต่ว่าเขาทำสิ่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งสิ่งนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลลึกๆกันดีกว่าครับผม แต่ตอนนี้ขอ cardio ก่อน จะ cardio ทำไมในเมื่อมันมีสิ่งที่ทำให้เรา lean ได้จริงๆ จะ cardio ทำไมนะ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ ผมขอเฉลยตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่ช่วยทำให้เรา lean แล้วก็มีรูปร่างที่ดีตลอดทั้งปีครับคือสิ่งที่เรียกว่า NEAT นั่นเองครับหลายคนจะบอกว่าเอ้ยโค้ช เรื่องเดิมอีกแล้วว่ะคือเรื่องของกิจกรรมทางกายนอกเหนือจากการออกกำลังกายใช่ไหมโค้ชพูดมาเป็นร้อยๆคลิปแล้วใช่ผมพูดมาเยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังว่าไอ้การทำ NEAT เนี่ยนะครับผมหรือว่าการที่เรามีกิจกรรมทางกายที่นอกเหนือจากการออกกำลังกายต่างๆ เหล่านี้ครับผมจะช่วยทำให้เราสามารถ lean ได้จริงโดยที่คุณแทบจะไม่ต้อง cardio หรือว่าไม่ต้องคุมอาหารอย่างบ้าคลั่งเลยนั่นเองครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายๆคนครับผมที่เป็นสาย lean ครับหรือว่าหลายๆคนครับที่มีรูปร่างที่ดีครับเดิมทีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่มีระบบเผาผลาญที่เร็วหรือว่ามีกล้ามเนื้อที่เยอะมากมายอะไรครับแต่เขาสามารถที่จะรักษารูปร่างของเขาให้มีความสมส่วน แล้วก็มีไขมันส่วนเกินที่น้อยลงได้ครับเป็นเพราะว่าเขามีการขยับตัว มีการเคลื่อนไหว มีการเดินที่เยอะมากๆในแต่ละวันนั่นเองครับซึ่งมันแตกต่างมากๆนะครับกับคนที่ออกกำลังกายหนัก แต่ว่าอยู่เฉยๆตลอดทั้งวันครับผมครับเดี๋ยวผมมาแตกให้ฟังว่าไอ้ความแตกต่างเนี่ยครับมันแตกต่างกันขนาดไหน แต่มาถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจเขาวันนี้เนี่ยครับผมคลาดเคลื่อนไปครับบางคนเข้าใจว่าการเดินห้างเนี่ยครับผมหรือว่าการเดินไปมาเนี่ยคือการ cardio นะครับจริงๆแล้วนะครับผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักคำว่า NEAT แบบจริงๆซะก่อนนะครับผมการออกกำลังกายของเรานะครับการที่เราโยนตัวเองเข้าสู่กิจกรรมที่มีความหนักนะครับผมมากกว่าการที่เราใช้กิจกรรมทั่วไปตามปกติครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก cardio ครับซึ่งการฝึก cardio ที่มีคุณภาพสูงครับคือการที่เรา cardio ให้สูงมากกว่าการเต้นหัวใจพื้นฐานที่เรามีณตอนนี้ครับผมโดยหลักการแล้วครับคือการที่เรา cardio โซน2ขึ้นไปนั่นเองครับจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายครับหรือว่าการที่เราเจอกับแรงต้านอย่างต่อเนื่องนะครับผมอย่างที่เราเซตในส่วนของตารางเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก weight training การฝึกโยคะ การฝึกพิลาทิสการที่เราจะต้องทำกิจกรรมหนักติดต่อกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 30 ถึง 60 นาทีครับ อันนี้คือการออกกำลังกายหรือว่า EAT ครับผม ซึ่งย่อมาจากคำว่า Exercise Activity Thermogenesis ครับ แต่นี้ครับคือเป็นกิจกรรมที่นอกเหนือจากความหนักเหล่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับ การเดินห้างนะเป็นนี้นะครับผม การยกของ การลากของเข้ามานะครับผม การทำงานบ้านนะครับ การพาหมาไปเดินเล่น กิจกรรมอะไรก็ได้ครับที่คุณทำนะครับผมตลอดทั้งวันโดยที่คุณไม่มีการ elevate ในส่วนของ heart rate หรือว่าไม่มีการทำให้มันหนักนะผมติดต่อกันเป็นเซตๆนะครับติดต่อกันเป็นระยะเวลาแบบช่วงหนึ่งคืออยู่ที่ประมาณ 30-60 นาทีตรงนี้ครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าอันเนี้ยนะครับจะเป็นกิจกรรมทางกายนอกเหนือจากการออกกำลังกายครับนั่นคือพูดง่ายๆนะครับคือการที่คุณใช้พลังงานในช่วงชีวิตประจำวันของคุณ นอกเหนือจากการที่คุณเข้ายิมหรือว่าการที่คุณเซตในส่วนของตารางการฝึกของคุณไว้นั่นเองครับผมทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอการที่เราใช้ชีวิตประจำวันแบบ active เนี่ยนะครับหรือว่าการที่เราเดินเยอะๆหรือว่าเราขยับตัวเยอะๆเนี่ยนะครับมันดีกว่าการที่เราไป cardio หรือว่าการที่เราไปออกกำลังกายจริงๆเหรอนะครับผมจะบอกงี้ว่าการที่เรานะครับผมมีกิจกรรมทางกายนะครับที่ active ตลอดทั้งวันครับส่งผลทำให้เราสามารถเผาแคลอรี่ได้มากนะครับผมเฉลี่ยเนี่ยนะครับสูงถึง 800 กิโลแคลอรี่ต่อวันครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันมีงานวิจัยที่เปรียบเทียบไว้อย่างชัดเจนครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Science ครับผมนะครับเป็นงานวิจัยที่จัดทำโดยดรเลบีนแล้วก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับค้นพบว่ากลุ่มคนที่มี NEAT สูง หรือว่ากลุ่มคนที่มีกิจกรรมทางกายในช่วงชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยนะครับสูงครับจะมีระดับของการเผาผลาญที่สูงกว่าคนที่เป็น sedentary ก็คือกลุ่มคนที่อยู่เฉยๆนะผมมากกว่าถึง 300 ไปจนถึง 350 กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวครับ ซึ่งหลายคนจะมองว่า โอ้ยโค้ชวันละ 300 ถึง 350 แคล มันนิดๆหน่อยๆเอง ลองดูในระยะยาวนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเอา 300 นะครับ 300 กิโลแคลอรี่ครับผม คูณ 10 เข้าไป 10 วันนะครับ นี่คือ 3,000 แคลแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า 100 วันเนี่ยนะครับ คือโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับผมครับ เป็นแสนแสนกิโลแคลอรี่ครับผมที่เราสามารถเผาผลาญได้ จากการที่เรามีความ active ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ออกกำลังกายหนัก แต่ว่าตลอดทั้งวันของคุณครับเป็นคนที่แบบไม่ขยับเนื้อขยับตัวเลยครับ และในขณะที่อีกคนนึงครับผมไม่เข้ายิมนะครับ แต่ว่าเขามีกิจกรรมทางกายนะครับตลอดทั้งวันมีความ active ทั้งวันครับ ระดับของการเผาแคลอรี่ของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าดู time frame แบบยาวๆตลอด 1 ปีครับผมเขาเผาได้มากกว่าคุณเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนแคลผมบอกเลย
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบกันแบบง่ายๆครับผมแบ่งคนเป็น2คนแล้วกันนะครับ คนแรกคือนาย A นะครับกับคนที่ 2 คือนาย B นะครับนาย A ครับผมเป็นคนที่ตื่นมาครับแล้วก็ไปวิ่ง 10 กิโลนะครับผมเข้ายิมนะครับเล่นเวทอย่างจริงจังครับใช้เวลาในการออกกำลังกายอยู่ที่วันละ 3 ชั่วโมงครับแต่แน่นอนว่าใน 1 วันจะมีทั้งหมด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับออกกำลังกาย 3 ชั่วโมงครับส่วนเวลาที่เหลือทั้งหมดของเขาครับคือการนอน คือการดู Netflix คือการนั่งเฉยๆนะผมไม่ขยับเนื้อขยับตัวครับนี่นะผมคือเป็นกิจกรรมที่เป็นสาย active นะครับที่หลายคนเป็นคือออกกำลังกายอย่างเดียว และเวลาในส่วนที่เหลือคือไม่ทำอะไรเลยนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งครับผมไม่ออกกำลังกายเลย ไม่เข้ายิมเลยครับแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวมีการขยับเนื้อขยับตัวมีการยกของมีการเข็นของมีการลากของมีการเดินวันละ 8,000 ถึง 19,000 ในทุกๆวันครับ โดยในงานวิจัยครับผมก็ชี้ชัดเอาไว้แล้วครับว่ากลุ่มคนที่มีการ active นะครับผมตลอดทั้งวันครับจะมีระดับของการเผาผลาญที่สูงกว่ากลุ่มคนที่ขยับตัวน้อยๆนะครับผมซึ่งหลายคนเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนที่ active นะครับแต่จริงๆแล้วคุณเป็น sedentary นะครับเพราะว่าคุณออกกำลังกายเพียงแค่ 3 ชั่วโมง และตลอดทั้งวันของคุณคือไม่ขยับตัวครับนั่นถูกนะว่าเป็นคนที่ไม่ active นั่นเองครับผมดังนั้นนะครับโดยสรุปแล้วนาย B นะครับผมที่มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับสามารถที่จะผอมได้ สามารถที่จะรักษารูปร่างให้มีความ lean ได้ตลอดทั้งปี โดยที่เขาไม่ต้องใส่รองเท้าวิ่งหรือไม่ต้องเข้ายิมเลยนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมไม่ได้มาพูดลอยๆแน่นอนครับผมผมมีงานวิจัยดีๆมานำเสนอครับเป็นงานวิจัยที่จัดทำโดยดรลบีนะครับผมและคณะของเขาครับโดยที่เขาค้นพบว่าคนที่นั่งทั้งวันหรือว่าไม่ขยับตัวทั้งวันครับผมจะมีสิ่งที่เรียกว่า mitochondria activity suppression ก็คือจะมีระดับของการทำงานของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเผาพลังงานในตัวของเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับที่มันถูกกดทับนะครับไม่ให้มันทำงานครับผมนะครับพูดง่ายๆนะครับคือระบบเผาผลาญของเรานะครับมันจะช้าและถูกกดลงจากการที่เราไม่ขยับตัวตลอดทั้งวันนั่นเองครับและมีอีกหนึ่งงานวิจัยครับเป็นงานวิจัยของดรแฮมิลตันและก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่ากลุ่มคนที่นั่งนานกว่า 4 ชั่วโมงครับผมจะมีการเผาผลาญนะครับที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับและในส่วนของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเตาเผาพลังงานที่อยู่ในตัวของเซลล์กล้ามเนื้อของเราครับผมครับมันจะลดกิจกรรมการเผาผลาญลงเช่นกันครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นตัวชี้ชัดว่าการที่เราไม่ขยับตัวหรืออยู่เฉยๆถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ออกกำลังกายครับส่งผลนะครับทำให้ตัวของไมโตคอนเดรียก็คือตัวเผาพลังงานในเซลล์ของเราเนี่ยครับมันลดการทำงานลงจริงๆนั่นเองครับดังนั้นครับวิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำให้คุณ lean ครับผมคือการที่คุณออกเดินนะครับวันละ 7,000 ถึง 19,000 แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่ได้เข้ายิมก็อาจจะต้องไปถึง 19,000 ถึง 12,900 นะครับก็จะทำให้คุณสามารถเผาผลาญพลังงานในช่วงระหว่างวันได้เยอะมากๆนะครับผมอย่างที่ 2 คือให้คุณลุกขึ้นยืนครับในทุกๆ 1 ชั่วโมงของการทำงานของคุณครับสมมติว่าคุณเป็นคนที่ทำงานนั่งโต๊ะนะครับอย่านั่งนานจนเกินไปนะครับผมให้คุณลุกขึ้นยืนนะครับผมเดินขยับเนื้อขยับตัวบ้างนะครับในทุกๆ ชั่วโมงที่คุณทำงานครับก็ช่วยทำให้คุณนะครับผมมีระดับของการทำงานของไมโตคอนเดรียที่ดีมากขึ้นแล้วครับอย่างที่3ครับคือการที่คุณนะครับผมมีการหยิบจับของยกของหรือว่ามีการทำงานบ้านบ้างนะครับก็เป็นตัวช่วยอีกอย่างนึงครับที่ทำให้คุณครับผมได้ใช้พลังงานในช่วงระหว่างวันที่เพิ่มมากขึ้น และบ้านของคุณมันก็จะสะอาดขึ้นด้วย และอย่างที่4ครับไม่ว่าคุณจะประชุมนะครับคุยโทรศัพท์ หรือว่าทำงานอะไรก็ตามครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมให้คุณทำในท่ายืน หรือให้คุณลุกเดินก็ได้ครับผมครับนั่นแหละนะครับจะเป็นวิธีการที่ทำให้ร่างกายคุณครับมีโอกาสได้ใช้พลังงานในรูปของไขมันได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนั่นเองครับผมถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทานพลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ ดังนั้นครับผมสรุปให้ง่ายๆนะครับให้คุณสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคุณภาพนะครับนั่นคือให้คุณออกกำลังกายเป็นปกตินั่นแหละนะครับเล่น weight training นะครับผมวันละ1ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งอันนี้คือโอเคนะครับผมสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายจริงๆนะครับคุณสามารถ cardio ได้ครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาในการ cardio ครับสิ่งที่เป็นตัวช่วยของคุณคือการ active หรือว่าการที่คุณขยับเนื้อขยับตัวตลอดทั้งวันครับก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะมีรูปร่างที่ดี แล้วก็มีความ lean ได้ตลอดทั้งวันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอครับผมที่เฮ้ยทำไมคนที่อยู่ในยิมเนี่ยหลายๆคนคือเขาเล่น weight เสร็จปุ๊บเขากลับบ้านเลย แต่เขายัง lean ได้ตลอดทั้งปีครับการที่คนกลุ่มนี้สามารถ lean ได้ครับผมอาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีความ active ตลอดทั้งวันครับผิดกับคนที่แบบอยู่ในยิมนะผม cardio อย่างบ้าคลั่งนะครับแล้วก็บางทีก็โชว์อาหาร clean ต่างๆนานาครับแต่ไม่ผอมสักทีครับนั่นอาจเป็นเพราะว่าตลอดทั้งวันที่คุณใช้ชีวิตคุณไม่ขยับเนื้อขยับตัวเลยนั่นเองครับผมดังนั้นฝากไว้ด้วยครับว่าการเดินการทำกิจกรรมทางกายนอกเหนือจากการออกกำลังกายครับมีความสำคัญและเป็นตัวช่วยจริง ที่ทำให้คุณสามารถที่จะ lean ได้และมีไขมันส่วนเกินที่น้อยได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ